เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเจ้าสาวของภากรโดยคุณได้เขียน Chaleeisis ตอนที่ 26 นะครับถ้าใครสนใจอีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ เมทัศน์เคยคิดเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งในอนาคตตัวเองอาจจะอุ้มลูกให้กับภากร แต่เขาไม่คิดว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วแบบนี้ หมอทำเรื่องฝากครรภ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมล่ะว่าต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีช่วงท้องอ่อนๆแบบนี้ก็ยิ่งต้องระวังมากกว่าเดิมได้ครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับส่วนยาระงับกลิ่นฟีโรโมนของภากรเดี๋ยวหมอก็จะจัดการเพิ่มเติมให้ อันนี้คุณเมทัศน์ยังคงเหม็นกลิ่นของสามีอยู่ไหมครับ ก็ยังผะอืดผะอมอยู่ครับแต่ว่าไม่มากเท่าเมื่อวานแล้ว โอเคครับ งั้นเราเจอกันอีกทีนัดรอบหน้าหรือถ้ามีอะไรก็ให้ภากรติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวถ้าหมอเคลียร์คิวได้ก็จะไปตรวจให้ที่คอนโดนะ ขอบคุณนะครับ โอเมก้าหนุ่มเอ่ยบอกกับบุรันพลางยกมือไหว้แล้วเดินออกมาจากห้องตรวจด้านนอกมีภากรนั่งรออยู่ เมื่อวานตอนที่รู้ว่าตัวเองท้อง เมทัศน์มีหลายความรู้สึกที่มันประเดประดังเข้ามา ถึงจะคิดเอาไว้บ้างแต่ว่าไม่นึกว่าเจ้าตัวเล็กจะมาหากันเร็วแบบนี้เมื่อคืนตัวเขาเองก็แทบนอนไม่หลับ แถมยังเป็นคืนแรกที่ไม่ได้นอนกับภากร ทั้งๆที่ก่อนหน้าพวกเขานอนร่วมเตียงเดียวกันมาโดยตลอด มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะกลิ่นฟีโรโมนของภากรทำให้เขาเวียนหัวจนแทบทนไม่ไหว แต่วันนี้นับว่าดีขึ้นมาก อาจเป็นเพราะเจ้าตัวเล็กเห็นใจคุณพ่อขึ้นมานิดหน่อยก็ว่าได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็ยังเข้าใกล้กันมากไม่ได้อยู่ดี อย่างในตอนนี้ก็เดินทิ้งระยะห่างกันพอสมควร แถมเมทัศน์ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยป้องกันเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าวันนี้ภากรจะควบคุมกลิ่นฟีโรโมนได้ดีกว่าเมื่อวานแต่ว่ามันก็ยังไม่ทั้งหมดเมทัศน์หวังว่าวันนี้ที่ภากรได้ยาระงับกลิ่นฟีโรโมนจากคุณหมอแล้วมันจะช่วยได้บ้าง เขาอยากกอดคนเป็นพี่มากเหมือนกัน เป็นยังไงบ้าง หมอปันว่าไง หมอปันบอกว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีครับช่วงอายุครรภ์น้อยๆก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ แล้วนี่น้องเมย์เวียนหัวหรือคลื่นไส้ไหม ถ้าไม่ไหวยังไงก็บอกพี่เลยนะอย่าฝืนตัวเอง ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนเหลือบมองคนที่กำลังขับรถอยู่ เมย์ไม่เป็นไรแล้วครับ ว่าแต่พี่กรณ์เธอ วันนี้ไม่เวียนหัวแล้วเหรอครับ ไม่แล้วล่ะ ไม่รู้ว่าเพราะกินยาไปด้วยหรือเปล่า แต่วันนี้พี่รู้สึกดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย มันอาจจะเป็นเพราะว่า คนเป็นน้องกุมท้องของตัวเองเอาไว้ เจ้าตัวเล็กเห็นใจพี่กรณ์ละมั้งครับ อาจจะจริงอย่างที่น้องเมย์ว่านะ ว่าที่คุณพ่อเผยยิ้มออกมา แต่ยังไงก็ต้องฝากบอกเขาให้หน่อยนะว่าให้เห็นใจคุณพ่ออีกสักนิดนึง ทำไมล่ะครับ ก็คุณพ่ออยากกอดคุณแม่เขาจะแย่อยู่แล้วนะสิ พี่กรณ์นะพูดอะไรก็ไม่รู้ ดีนะที่เมทัศน์ใส่หน้ากากอนามัย ไม่งั้นอีกฝ่ายคงได้เห็นใบหน้าที่กำลังแดงก่ำแน่ๆ ใช้เวลาไม่นานในการกลับมายังคอนโด คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เดินเข้ามาภายในห้อง กลิ่นฟีโรโมนที่คละคลุ้งเมื่อวานจางลงมากแล้ว เมทัศน์ทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาพลางหยิบยาบำรุงของตัวเองที่ต้องกินมาดูพลางคิดถึงชีวิตหลังจากนี้ว่าจะทำยังไงต่อ เพราะเจ้าตัวเล็กในท้องทำอะไรก็อาจจะต้องระมัดระวังมากกว่าเดิม ในเจอสถานการณ์ที่ยังไม่ได้เรียบร้อยดีนี่อีก จะว่าไปก็แอบกังวลอยู่ไม่น้อย ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนมองไปยังร่างสูงที่หยิบยาของตัวเองมากินก่อนจะเทน้ำใส่แก้วแล้วเดินนำมาให้ เมทัศน์ยกน้ำขึ้นจิบ สายตายังคงจับจ้องที่คนพี่ไม่ละ ความจริงเขามีหลายอย่างที่อยากถามอีกฝ่าย เรื่องที่คิดว่าต้องคุยกันก่อนก็คงเป็นเรื่องงาน เมทัศน์ไม่รู้ว่าภากรจะยังให้เขาไปทำงานที่บริษัทไหม แน่นอนว่าเจ้าตัวก็อยากไปทำงานแต่ดูจากสุขภาพในตอนนี้ ถ้าฝืนเกินไปคงอันตราย น้องเมย์ ครับ พี่ว่าจะให้น้องเมย์เลิกทำงานที่บริษัท น้องเมย์คิดว่าไง ให้ลาออกเลยเหรอครับ พี่เป็นห่วงเนี่ย ใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าน้องเมย์อยู่บ้านเฉยๆก็จะเบื่อ ได้หรือเปล่า แต่อีกใจพี่ก็ไม่อยากให้ทำงานหนัก ไหนจะภาวะเครียดจากการทำงานอีก และตอนนี้ที่ท้องอ่อนอยู่อะไรๆมันก็ต้องระวังไปหมดนะ เมย์เพิ่งทำงานได้ไม่นาน แต่ก็เข้าใจพี่กรณ์นะครับ แต่อีกใจก็เกรงใจพี่ๆน้องๆคนอื่น เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ เมย์ขอเวลาสัก2-3 วัน ขอให้เมย์เคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ได้สิ มือเรียวเลื่อนมากุมมือผู้เป็นภรรยาเอาไว้ พี่ว่าถ้าคนในบริษัทรู้ว่าพวกเรากำลังจะมีบอสตัวจิ๋ว เขาต้องบ้าเห่อหลานมากแน่ๆ พี่กรณ์รู้ได้ยังไงครับ ก็ขนาดพวกเขารู้ว่าพี่แต่งงานมีภรรยายังตื่นเต้นกันไปหมดเลย ก็จริงนะครับ แต่จะว่าไปก็น่าเสียดายเหมือนกัน เมย์เพิ่งจะเริ่มชินกับงานเอง ไม่ทันไรก็ไม่ได้ทำต่อแล้ว เมทัศน์เอ่ยบอกพร้อมกับนึกถึงบรรยากาศออฟฟิศที่อบอุ่น แต่เมย์ก็อยากดูแลตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็อยากเลี้ยงลูกเองด้วย มือเรียวของภากรลูบหัวของคนเป็นภรรยาอย่างเอ็นดู เขาเข้าใจตัวเมทัศน์ดีว่าอีกฝ่ายมักเกรงใจคนรอบข้างมากแค่ไหน มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าแล้ว ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ปุบปับของพวกเขาสองคนด้วย ที่ทำให้เรื่องเป็นแบบนี้ ภากรใช้เส้นสายของการเป็นเจ้าของบริษัททำให้เมทัศน์ได้เข้าทำงาน ก็นะ เขาเองก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วเรื่องมันจะกลายเป็นอย่างที่เห็น แต่ถึงแบบนั้นก็ไม่ได้นึกเสียใจเลย ร่างสูงถือวิสาสะขยับไปนั่งลงบนพื้นก่อนจะซุกหน้าลงกับตักของคนเป็นน้อง เมทัศน์ดูตกใจที่เขาทำแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วมือเรียวก็ทำเพียงลูบผมให้เบาๆ กลิ่นอ่อนๆที่รับรู้ได้จากภรรยา มันคือกลิ่นฟีโรโมนไม่ผิดแน่ มันเหมือนกับวันที่อีกฝ่ายฮีท เพียงแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นอะไร เขาชอบเวลานี้จริงๆ เวลาที่น้องไม่ผลักไสเขาให้ออกห่าง นึกภาพเมื่อวานแล้วใจเจ็บยังไงไม่รู้ แต่เอาเถอะ ถือว่าโดนเจ้าตัวเล็กทดสอบความอดทน ไม่รู้เลยว่าพ่อกับลูกใครจะขี้อ้อนมากกว่ากัน เมทัศน์เอ่ยบอกพลางลูบเรือนผมสีดำสนิทอยู่อย่างนั้น ดูท่าน่าจะเป็นคนเป็นพ่อนะครับ พี่ก็ไม่รู้หรอก แต่ขอให้คนแม่ปล่อยให้อ้อนเป็นพอ ใบหน้าคมแหงนมองคนตรงหน้า น้องเมย์เวียนหัวอีกไหมหรือว่าไม่สบายตัวยังไงรีบบอกพี่เลยนะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ ปกติดีทุกอย่าง กลิ่นฟีโรโมนของพี่กรณ์ก็ไม่เท่าไหร่แล้วด้วย เมย์โอเค เดี๋ยวอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์พี่จะทำงานที่บ้าน ถ้ามีเอกสารสำคัญให้ messenger วิ่งเอามาให้เซ็น พี่ไม่อยากปล่อยให้เมย์อยู่คนเดียวในช่วงนี้ ก็ได้ครับ ความจริงเมย์ก็เป็นห่วงพี่กรณ์เหมือนกัน เพราะว่าถ้าพี่แพ้มากๆอาการก็จะหนักกว่าเมย์ด้วยซ้ำ ไม่อยากให้ฝืนตัวเองเพราะก่อนหน้าก็ฝืนตัวเองมาตลอดเลย ก็พี่คิดว่าไม่เป็นอะไรนี่ ไม่คิดว่าเมย์จะให้ของขวัญที่แสนพิเศษกับพี่อย่างนี้ด้วย พี่กรณ์ต่างหากที่เป็นคนให้ของขวัญเมย์ รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าหวาน ให้มาตลอดเลย เนี่ย ย้อนกลับไปคิดถึงวันที่เราแต่งงานกันเมย์ก็น่าจะใจเย็นสักหน่อย เอานะเราคุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหมล่ะ แถมน้องเมย์ก็ขอโทษพี่แล้วด้วย เพราะงั้นก็ไม่เป็นไรหรอก มือเรียวกุมมือของคนน้องเอาไว้ ก็อย่างที่พี่บอกไงว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆทำความรู้จักกันก็ได้ ถึงพี่กรณ์จะบอกว่าค่อยๆทำความรู้จัก แต่จากการที่มีเจ้าตัวเล็กนี่ก็ดูข้ามขั้นอยู่เหมือนกันนะครับ พี่กรณ์ยิ้มกริ่มอย่างเจ้าเล่ห์ก็น้องเมย์ยั่วพี่ก่อน พี่กรณ์และพี่ก็ดันชอบมากด้วย ว่าที่คุณพ่อกดจูบลงบนหลังมือเนียนเบาๆยั่วอีกนะคะ พูดค้าพูดขาคนเจ้าเล่ห์ปกติจะพูดค้าขากับแม่เพราะคิดว่าน้องเมย์เป็นแม่ของลูกพี่ พี่ก็คงพูดได้ พอเลยนะครับ เมทัศน์ยกมือปิดปากคนที่ทำให้หัวใจของตัวเองเต้นแรง เมย์หิวแล้วอยากกินขนมจัง พี่กรณ์สั่งให้หน่อยนะครับ เปลี่ยนเรื่องเหรอ เปล่าสักหน่อย ภากรยิ้มอย่างเอ็นดูก่อนจะขยุ้มเรือนผมสีน้ำตาลอ่อนของคนเป็นน้องไปที น่ารักแบบนี้เขาจะไปไหนรอดได้ เรื่องที่ภรรยาของเขาตั้งครรภ์ก็คงมีทั้งคนที่แสดงความยินดีและคนที่ไม่ชอบใจอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าพ่อเขากับเจ้าสัวโยธินจะรู้เรื่องนี้ตอนไหน ถึงปิดเอาไว้ก็คงไม่นานมากนัก ทั้งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการเลี่ยงไม่ให้คนพวกนั้นพบกับโอเมก้าของเขา เพราะแบบนั้นคงเกิดเรื่องไม่ดีแน่ ตอนสืบสาวราวเรื่อง เป็นเกียรติมากเลยครับ ที่คุณหญิงสนใจให้ทางเราดูแล พูดอะไรแบบนั้นกันคะ มีฝีมือให้เห็นอยู่
ดิฉันไว้ใจค่ะ ยังไงก็ต้องฝากโปรเจกต์เนี่ยไว้กับคุณภากรด้วยนะคะ
เชื่อมือได้เลยครับ ภากรเผยยิ้มให้กับคุณหญิงมนัสนันซึ่งเป็นลูกค้ารายล่าสุดของบริษัทออร์แกไนซ์ของเขา เจ้าตัวรู้ดีว่าอัลฟาหญิงท่านนี้เป็นผู้ทรงอิทธิพลในแวดวงธุรกิจ นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ ล่าสุดที่เจอคุณหญิงคือเมื่องานคล้ายวันเกิดของพ่อเขาเองเมื่อเดือนก่อน จะว่าไปก็ไม่คิดเลยว่าระดับอีกฝ่ายจะไว้ใจให้บริษัทของเขาทำโปรเจกต์งานเปิดตัวคอนโดใหม่ ถือว่าเป็นโอกาสครั้งใหญ่สำหรับบริษัทเลยก็ว่าได้
แล้วนี่ภรรยาของคุณภากรไม่ได้ทำงานที่นี่ด้วยเหรอคะ
อัลฟาหนุ่มเอะใจเมื่ออีกฝ่ายถามถึงภรรยาของตน ตอนแรกทำครับ แต่ช่วงนี้น้องเมย์เขาสุขภาพไม่ค่อยสบาย ผมก็เลยให้หยุดพักไปก่อนนะครับ
เรียกกันน่ารักจังเลยค่ะ
ติดปากนะครับ ภากรยิ้มให้พลางคิดถึงภรรยาเด็กที่กำลังตั้งครรภ์ไม่รู้ป่านี้ว่าที่คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ อาจจะทำขนมหรือไม่ก็ดูคลิปวิดีโอสำหรับคุณแม่มือใหม่อยู่ก็ได้
เขาเป็นลูกเจ้าสัวโยธินใช่ไหมคะ
คุณหญิงเอ่ยถามต่อ
แล้วคุณกรณ์ทราบไหมคะว่าเป็นลูกภรรยาคนไหน
ไม่ทราบว่าคุณหญิงถามทำไมล่ะครับ ถึงคำถามที่สวนกลับไปอาจดูเสียมารยาทแต่เขาก็อยากรู้จริงๆ เหมือนคุณหญิงจะสนใจในตัวของเมทัศน์ตั้งแต่วันงานวันเกิดแล้ว
คือใบหน้าของเขาเหมือนใครสักคนที่ดิฉันคุ้นเคยนะคะ ก็เลยอยากทราบว่าจะใช่หรือเปล่า
อ๋อ แม่ของเมทัศน์เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานหรอกครับ ผมรู้จักแค่ชื่อของเธอ ส่วนเรื่องครอบครัวอันนี้ไม่ทราบเลยครับ คุณแม่ของเมทัศน์ชื่อว่ามัธยา
งั้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เธอเป็นโรคร้ายครับ กำลังจะย้ายโรงพยาบาลมาเพื่อรักษาต่อ แต่โชคร้ายเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
เด็กคนนั้นคงเสียใจมาก
ก็ใช่ครับ แรกเริ่มเดิมทีระหว่างผมกับเมทัศน์การแต่งงานของเรามันคือธุรกิจ แต่ตอนนี้ความคิดทั้งหมดมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เมทัศน์มีเพียงแค่ผมคนเดียวที่เป็นเหมือนครอบครัวของเขา
คุณภากรพูดแบบนี้ทั้งๆที่เมทัศน์เองก็ยังมีเจ้าสัวโยธินอยู่ ทำให้ดิฉันรู้เลยค่ะว่า เขาเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องขนาดไหน
ต้องขอโทษคุณหญิงนะครับที่เหมือนระบายเรื่องส่วนตัวให้ฟังซะได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ความจริงฉันถูกชะตากับเมทัศน์มาก รู้สึกเอ็นดูเขา หน้าละไม้คล้ายลูกสาวของดิฉันมาก
อ๋อ แต่เท่าที่ผมทราบคุณหญิงมีแค่ลูกชายไม่ใช่เหรอครับ
ลูกสาวกับสามีเก่านะคะ ถ้าไปอยู่กับพ่อ เราไม่ได้เจอกันนานแล้ว
แววตาของอัลฟาหญิงดูหมองลงไปทันที
ดิฉันเองก็ต้องขอโทษคุณภากรด้วยนะคะ ที่เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง อารมณ์คนแก่นะคะ มีคนรับฟังก็อยากจะระบายออกไปซะหน่อย
ไม่เป็นไรเลยครับ
งั้นวันนี้ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ หากมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเลขาของดิฉันจะมาแจ้งให้ทราบ
ได้ครับคุณหญิง งั้นเดี๋ยวผมเดินไปส่งนะครับ หลังจากเดินไปส่งคุณหญิงมนัสนันเรียบร้อย ภากรก็กลับมานั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเองพลางคิดถึงเรื่องราวที่ได้สนทนาเมื่อครู่ สีหน้าของอีกฝ่ายดูตกใจที่ได้รับรู้ชื่อของคุณแม่ของเมทัศน์ แต่เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น หรือความจริงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้น การเล่าเรื่องส่วนตัวแบบนี้ให้ฟังก็อาจมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ หรือความจริงแล้วคุณหญิง เตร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  เตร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 แกรก มือเรียวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสาย ว่าไงครับน้องเมย์
พี่กรณ์ทำอะไรอยู่ครับ
พี่เหรอ อัลฟาหนุ่มคิดคำพูดเพื่อหยอกเย้าภรรยาของตนเล่น แต่ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดี
คิดนานแบบนี้กำลังทำงานอยู่เหรอครับ
พี่กำลังคิดถึงน้องเมย์อยู่ต่างหากแล้ว
พอเลย แกล้งแม่อีกแล้วนะ
วันนี้น้องเมย์เป็นยังไงบ้าง เวียนหัวหน้ามืดหรือเปล่า ถ้ารู้สึกไม่ไหวยังไงเรียกแม่บ้านเลยนะ คุณหมอยังบอกให้เราอยู่ในช่วงระวังอยู่เลย
วันนี้ไม่มีอาการอะไรเลยครับ กินข้าวเยอะด้วย
จริงเหรอ แบบนี้พี่ต้องให้รางวัลแล้วล่ะ
มีไม่ใช่เด็กสักหน่อย พี่กรณ์ครับเมย์จะบอกว่าวันมะรืนมีนัดหาคุณหมอ พี่กรณ์จะไปกับเมย์ใช่ไหมครับ
แน่นอนสิ พี่ต้องเป็นคนพาเมย์ไปอยู่แล้ว พี่เคลียร์งานเอาไว้เรียบร้อยตั้งแต่วันนี้เลย เดี๋ยวถ้ามีงานด่วนพี่จะให้นฤทธิ์จัดการให้ น้องเมย์ พี่ถามอะไรหน่อยสิ
อะไรเหรอครับ
นอกจากคุณแม่แล้ว น้องเมย์ไม่มีญาติหรือครอบครัวที่ไหนอีกเหรอ แบบว่าฝั่งคุณตาคุณยายเนี่ย
เมย์จำได้แค่ว่าตาเสียไปตั้งแต่เมย์ยังเด็กครับ ส่วนยายเมย์ไม่รู้จัก แม่เล่าให้ฟังแค่ว่าจำความได้ก็มีแต่พ่อมาโดยตลอด เวลาถามถึงแม่ก็จะบอกแค่ว่า เสียไปแล้วครับ
อ๋อ
ว่าแต่พี่กรณ์ถามทำไมเหรอครับ
สงสัยเฉยๆนะ งั้นพี่ทำงานต่อแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านไปก่อนน้องเมย์นะ
เมย์จะรอนะครับ
หลังจากวางสายภรรยาแล้ว ภากรก็เรียกนฤทธิ์ให้เข้ามาพบเพราะมีเรื่องสงสัยอยากให้อีกฝ่ายสืบหาข้อมูลให้ เขาอยากรู้ว่าเดิมทีครอบครัวของเมทัศน์ฝ่ายแม่เป็นใครมาจากไหน และมันจะสามารถปะติดปะต่อกับสิ่งที่คุณหญิงมนัสนันพูดได้หรือเปล่า หากพวกเขามีความเชื่อมโยงกันจริงๆมันอาจส่งผลดีก็ได้ อีกอย่างคุณหญิงเป็นคนบอกเองว่ารู้สึกเอ็นดูเมทัศน์ถึงจะไม่ได้ไว้ใจอะไรนัก แต่การรู้เรื่องของฝั่งนั้นไว้ก็ไม่เสียหาย ตามนี้นะนฤทธิ์ ฉันขอข้อมูลเร็วที่สุด เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
ภากรก็ดูเป็นคนดีนะ เขาดูไม่ถูกกับพ่อของเขา ส่วนบ้านพ่อตาก็น่าจะเข้าหน้ากันไม่ได้
แล้วคนของเรารู้แน่หรือยังครับว่าเมทัศน์เป็นใครกันแน่
แม่ของเมทัศน์ชื่อว่ามัธยา
งั้นก็แสดงว่า
แต่ชื่อคนมันอาจจะซ้ำก็ได้ ถ้าจะให้มั่นใจก็ต้องตรวจ DNA หรือไม่ก็เราก็ต้องมีข้อมูลที่แน่ชัด ถึงจะตัดสินใจอะไรได้
คุณหญิงมนัสนันเอ่ยบอกกับบุตรชายคนโตของบ้านพลางคิดถึงอัลฟาหนุ่มที่ไปเจอมาวันนี้ ความจริงเธออยากสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับเมทัศน์ให้มากกว่านี้ แต่เกรงว่าอีกฝ่ายจะสงสัยเอาได้ อัลฟาหญิงยังจำวันที่เจอเด็กคนนั้นได้เป็นอย่างดี ดวงหน้าคล้ายคลึงกับลูกสาวที่ไม่ได้พบกันหลายปี กับความรักครั้งแรกและสามีคนแรกจบลงไม่สวยนัก เขาจากเธอไปพร้อมกับลูกสาวที่เธอเป็นผู้ตั้งชื่อให้ นามนั้นคือมัธยา เป็นความบังเอิญเหลือเกินที่แม่ของเมทัศน์ก็ชื่อเดียวกัน แถมหน้าตาก็คล้ายกัน คุณหญิงมนัสนันทำได้เพียงจ้างนักสืบเอกชนให้ตามถ่ายรูปลูกสาวส่งมาให้ดูบ้างเป็นบางครั้งคราว แต่ล่าสุดมันก็เกือบ30 ปีที่แล้วนั่นแหละ เธอจำได้เพียงว่าหลังจากลูกสาวคบหากับใครสักคนแล้วเธอก็หายไป พยายามตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ จนกระทั่งมีโอกาสได้มาเจอกับเมทัศน์ที่งานวันเกิดของคุณพิรม ทั้งใบหน้า ทั้งสีของดวงตา คล้ายกับลูกสาวเธอไม่มีผิด แต่ว่าเมทัศน์เป็นลูกของเจ้าสัวโยธิน ก็แสดงว่าผู้ชายที่คบหากับพี่มัธยาคือเขาเหรอครับ แต่ทำยังไงถึงซ่อนเธอไว้ได้ตั้งนานขนาดนั้น
แม่ยังไม่รู้หรอกนะ ว่าแม่ของเมทัศน์จะใช่ลูกสาวของแม่หรือเปล่า เราต้องสืบกันไปก่อน แต่ที่แน่ๆคือเธอไม่อยู่กับเราแล้ว ภากรบอกว่าเธอประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนก่อน
จริงเหรอครับ
แต่เอาเถอะ เอาเป็นว่าสั่งให้คนสืบหาประวัติของเมทัศน์เพิ่มเติม รวมถึงเรื่องของเจ้าสัวโยธินด้วย ทั้งเรื่องดีและไม่ดี
ได้เลยครับคุณแม่ คุณหญิงมนัสนันยังไม่มั่นใจว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะไปในทิศทางไหน แต่ถ้าให้คิดในแง่ของสัญชาตญาณของสายเลือดแล้วล่ะก็ เธอรู้สึกเอ็นดูเมทัศน์มากจริงๆ ทั้งๆที่งานวันนั้นไม่ได้มีบทสนทนาอะไรด้วยซ้ำ หากผลของการสืบเรื่องราวครั้งนี้ออกมาว่าแม่ของเมทัศน์คือลูกสาวของเธอที่หายไป เธอเองก็จะทำทุกอย่างเพื่อหลานชายอย่างสุดความสามารถ ให้สมกับที่เป็นทายาทของตระกูลตรีวานิช เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 26 และ 27 นะครับ เอาอย่าบอกนะ นี่มันหลานคุณท่านนี่นะ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะเบล สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด